สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ KITTY DIY อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ Kitty จะพามาทำกระทงในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ รูปแบบตามนี้เลยค่ะ กลีบแบบนี้เราจะเรียกว่ากลีบพัดนะคะ กลีบพัดนะคะ สวยไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ทำกระทงในวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยเป็นฐานกระทงค่ะ ใบตองสดค่ะ ใบตองสดคิตตี้จะฉีกประมาณ 4 นิ้วมือเท่านี้นะคะ และต่อไปเป็นตะปูเข็มค่ะ staple และลูก staple ค่ะ กรรไกรค่ะ และดอกไม้ธูปเทียนที่จัดปักใส่โอเอซิสแบบนี้ไว้แล้วนะคะ วิธีการพับจีบพัดนะคะ ขั้นตอนแรกเลย พับใบตอง พับครึ่งทางยาวแบบนี้นะคะ ลักษณะการจับใบตอง นิ้วโป้งเราจะจับชนกันแบบนี้นะคะ ด้านหลังจับแบบนี้ค่ะ ทำการบิดเพื่อจีบนะคะ บิดเพื่อให้เป็นจีบพัดนะคะ และเราใช้นิ้วโป้งกดไว้แบบนี้นะคะ บิดทำไปเรื่อยๆค่ะ ด้านขวามือบิดทางด้านขวานะคะ เราจะจับจีบประมาณ 5-6 จีบก็พอนะคะ ถ้าเราต้องการให้ จีบพัดของเราเล็กกว่านี้เราก็ฉีกใบตองขนาดเล็กกว่านี้ค่ะ ถ้าเราต้องการขนาดใหญ่เราก็ฉีกขนาดจะขึ้นอยู่กับที่เราฉีกใบตองเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ พับใบตองทางยาวแบบนี้นะคะ จับจีบค่ะ โดยการบิดค่ะ บิดมือขวาขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ บิด เราใช้นิ้วโป้งกดไว้ค่ะ บิดวนไปทางด้านขวามือนะคะ ประมาณ 6 จีบนะคะ เย็บทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ประมาณ 3 จุดได้ค่ะ พับครึ่งค่ะ ยกจับจีบค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ตามที่เราจะใช้นะคะ คิตตี้จะพับไว้บางส่วนแล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก่อนเราจะนำไปใช้นะคะ เราต้อง ตัดเศษที่เหลือทิ้งนะคะ ตรงหางใบตองนะคะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เรามาเริ่มติดกันเลยค่ะ กลีบกระทงของเราเราสามารถติดได้ทั้งแนวนอนแบบนี้นะคะ หรือว่าแนวตั้งทางด้านข้างของกระทงแบบนี้นะคะ สามารถทำได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ แต่วันนี้คิตตี้จะติดในทางแนวนอนนะคะ คิตตี้ติดไปทั้งหมด 11 กลีบนะคะ คิตตี้จะติดทั้งหมด 2 ชั้นนะคะ ชั้นต่อไปก็สับวาง กันแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย ถ้าเราติดตรงกันจะไม่สวยนะคะ เราต้องติดสลับ ตอนนี้คิตตี้ติดกลีบกระทงเสร็จทั้งหมด2ชั้นแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็แค่ตกแต่งดอกไม้ธูปเทียน ซึ่งคิตตี้ได้จัดใส่โอเอซิสไว้แล้วแบบนี้นะคะ โอเค ตอนนี้กระทงของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหมเอ่ย แบบนี้ไม่ยากเลยนะคะ คิตตี้เชื่อว่าเพื่อนๆสามารถทำตามได้นะคะ และสำหรับวันนี้คิตตี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ มีอะไรแนะนำสอบถามสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ